ลงทุนตั้งแต่ต้นทางเหมือนเมล็ดพันธุ์ดีแล้วมันก็งอกมาดี ผลประโยชน์ในอนาคตก็จะดีผมลูกคนจนลูกคนรวยแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเด็กก็เป็นผู้เปราะบาง ดังนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้ ผมชักเริ่มเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ผลต่างมันก็เนี่ยมันเขาไม่จำเป็นต้องได้ก็ เหมือนบริจาค นะครับอย่างนั้นก็น่าจะดีเพราะเป็นกลุ่มเปราะบางในกลุ่มเปราะบางคือเด็กขอบคุณท่านประธาน
หน้านะครับก็คือถ้าเราผลักดันเรื่องนี้ก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ในความเป็นจริงก็ เรื่องงบประมาณที่เราพูดกันตลอดถ้าเราจะผูกเงื่อนไขไว้สักนิด จะได้ไหมในเรื่องของภายใต้ขีดความสามารถทางการคลังของประเทศเพื่อเราอาจจะต้องไป ถ้าพูดกันตามหลักการคือคงต้องไปพูดกันเรื่องงบประมาณด้วยถ้าพูดอย่างนี้ พี่สุนีมองยังไงครับ
ความพยายามให้พม.ในการตั้งงบประมาณช่วยพม.ให้ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นมีตัวเลข4ล้านอะไร4,800,000เนี่ยน่าจะยังไม่ถูกนักด้วยอีกอันนึงเพิ่มขึ้นประมาณ 14,000 15,000 ล้านเหมือนที่คุณนิติรัตน์พูดก็จะได้เด็ก4ล้านกว่าคนเลยในทันทีแต่ว่าที่ท่านปลัดพูดเนี่ยก็ได้เงินพิการได้เงินผู้สูงอายุได้แต่ทำไมเราจึงทิ้งเด็กเล็กเอาไว้อันนี้ก็เป็นโจทย์อยากเรียนท่านนิกรนะคะก็แลกเปลี่ยนกับท่านหลายครั้งนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ท่านสนับสนุนเพราะว่าเราก็รู้สึกยินดีมาก ท่านเติมอีกประมาณเท่านั้นเองก็จะสามารถเดินได้เลยค่ะ
ครับไม่ทราบทางเจ้าของเงินกระทรวงการคลังมีความเห็นยังไงไหมครับ
16,000 ล้าน 2.5 ล้านคน อันนี้ได้แน่นะครับ ได้แน่รวมนโยบายรัฐบาลที่ประกาศต่อสาธารณชน นะครับ
ที่อยากมีลูกและที่มีเนี่ย ที่เราศึกษามาเนี่ยก็ไปมีคนที่ไม่พร้อมที่จะมีก็คือฐานะไม่ค่อยดีแล้วมีลูกเยอะ คนที่เขามีฐานะเขาไม่ยอมมีมัน balance ในลำดับประชากรมีปัญหาเยอะเพราะเนี่ยตรงนี้ถ้าเราจะลงทุนเนี่ยมันคือนั่นเป็นการลงทุนที่คุ้มแต่ในภาวะที่ critical เนี่ยในภาวะวิกฤตอย่างนี้ มันก็มีปัญหาอีกแต่ที่
เดี๋ยววันที่ 7 มีนาเนี่ยพวกเราทางกระทรวงพม.เนี่ยเป็นเจ้าภาพการจัดทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับวิกฤตโครงสร้างประชากร คือจากนี้ไปเนี่ย นโยบายของรัฐบาลรวมถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกเองเนี่ยนะครับ เราคงต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าเราจะทำยังไงให้มันมีคนมากขึ้น ผมย้ำอยู่เสมอว่าประเทศไทยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเจริญพันธุ์ แต่มันมีปัญหาเรื่องฉันไม่อยากมี นะครับและกลุ่มคนที่มีก็ยังไม่สามารถบางครั้งเนี่ยหลายครอบครัวยังไม่สามารถดูแลลูกได้ถึงมาตรฐานที่จะทำให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญดังนั้นเนี่ยงบประมาณในการที่จะสนับสนุนเด็กผมเข้าใจสำนักงบเป็นอย่างดีเลยว่างบเพราะว่าดูจากวาระในวันนี้หลายๆเรื่องเนี่ยท่านโดนอีกหลายวาระเลยนะครับขอท่านทั้งนั้นเลยผมเห็นใจจริงๆเห็นใจมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยวาระของประเทศเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงที่จะดูแลคนกลุ่มต่างๆเพื่อให้กลับเข้ามาเป็น productivity ของประเทศเราเนี่ยนะครับจะทำยังไงให้คนอยากจะมีลูกเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลเด็กเล็กเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยอย่างผมมีการประชุมคณะกรรมการเด็กและพัฒนาเด็กและเยาวชนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่มีการลดอายุตั้งแต่จาก3 ขวบเนี่ยลงไปจนถึงแรกเกิดเลยทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีลูกแล้วเนี่ย มีคนดูแลฮะฉันไม่ต้องส่งไปให้ปู่ย่าตาทวดเลี้ยงถูกไหมจะได้มีคนด้วยเลี้ยงเองอาจจะไม่ต้องถึงแรกเกิดก็ได้เอาแค่3 เดือนเพราะว่าเขาลาหยุดได้98 วันถูกไหมครับลาแค่98 วันปุ๊บจบ98 วัน3 เดือนฉันส่งให้ไปทำงานเนี่ยมีที่เลี้ยงได้ต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้คนเริ่มรู้สึกว่าองคาพยพมันไม่ใช่แค่กระทรวงพม.มันไม่ใช่แค่กระทรวงหรือ2กระทรวงไม่ใช่แค่สาธารณสุขไม่ใช่แค่พม.แต่มันต้องเป็นองคาพยพที่รวมมาทำให้สภาพแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยคนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีลูกแล้วฉันไม่เดียวดาย ฉันมีลูกแล้วฉันมีคน support นะครับดังนี้ก็ขออนุญาตฝากสำนักงบไว้เลยว่าตอนที่ถ้าท่านหารือกันหลายๆฝ่ายเนี่ยรวมถึงท่านนายกด้วยเนี่ยนี่จะต้องเป็นนโยบายที่เราต้องเร่งทำต้องเรียนว่าวันนี้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยสำนักงบจะเจอปัญหาที่หนักกว่านี้ว่าคนทำงานที่จะจ่ายเงินภาษีเข้ามาอยู่ในกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยมันจะน้อยลงไปทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้ขออนุญาตฝากเป็นประเด็นที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะครับ 4.1 ประธานโทษประเด็นที่1เรื่องเงินอุดหนุนเด็กนะครับก็เห็นชอบตามที่ทางคณะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นในข้อประเด็นแรกนะคะเรื่องเงินอุดหนุนเด็กและเยาวชนนะคะ ไม่ต่ำกว่าเส้นของความยากจนสรุปว่ามติที่ประชุมเป็น600 บาทต่อคนต่อเดือนทั่วหน้านะคะมติที่ประชุมการเรียนระดับอุดมศึกษาไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะคะซึ่งอันนี้คณะทำงานพิจารณาแล้วประเด็น